นี่นะครับพิธี ตัดสิ่งปัดเป่าชั่วร้ายออกจาก ช้างที่มาใหม่อยู่ในหมู่บ้านช้างนะครับ ดู เสียงแล้วมีเสียงแล้วนะครับ <laughs> แต่ก่อนมาใหม่ไม่มีเสียง
เรามาลาเดียนเอาเนาะเอ้ยเดียนเอา
ไม่ทราบค่ะอันนี้เรา มีทั้งหมด7รายชื่อนะคะที่เราเขียนไว้ในต้น กล้วยนะคะ ทั้งหมด7รายชื่อ ก็แล้วแต่ว่าน้องจะเลือกชื่ออะไรหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่ทราบมาจากคนเขียนนะคะว่ามีชื่ออะไรบ้างนะคะ
มีชื่ออะไรบ้างนะ
ไม่รู้เหมือนกันรอดูหน้า
ก็ปลีดเทปลีดจะนึกไหมปลีดไปเอากล้วยมาหน่อยไปมีกล้วยไหม มีกล้วยข้าวต้มกันเลยเอามา ข้าวต้มมาเลย
เอาหมอเถาหมอหลวงเอ้ยหมอแก้วหมอนุ่งหมอปลาหมอมาหมอมีหมอสีหมอสาหมอตาหมอที่หมอบุญบุญล่า บุญดีบุญมากก็ดีหมอเท่าก็ดีหมอมากก็ดีหมอเป่าแก้หมอเผาก็ดีมาตัดงาสร้างเอา บัวงามเด้อเนี่ย โซดาที่แล้ว
เอ๊ะก็ไม่กับเพื่อนว่าดะกับเป็น
ถ่ายได้ไหมเนาะ
เต้เนาะ
เนี่ยป้าหมอโค
ตาฟังไง
ควานตกควาน
เลยเอาเลย ฮะนี่ น่าลืมเดียว จับเราเลย
มีตองเราเอง เรา มีตองเราด้านตัวเองบ่ได้ จะเป็นบ่
แต่เปลียดเอาในจางป้องกันนะบนทางป้องในเปลียดในเปลียด นี่เปลียดนี่เปลียดนี่
แล้วก็ยุ่ง
ตั้งป้อง
บน แต่กระเทียม
ครับ
แล้วให้แม่ด้าอาปากป้อนป้อนป้อนน้องที่ปากเลย
ความหล่อแต่งความ
จับดำมันเลยตัวดำมันนะตู้เนี่ย
แค่ปลาย
มันนักพันเลย
ไม่ได้ยัดใส่ปาก
ไม่ได้ป้อนหนูที่ปากเลยไม่ได้
ข้างบนนะให้ข้างบน
เอาเลยครับเราเลิกเสร็จแล้ว
ได้แล้ว เอ้ยกล้วยกระยับมา
น่ากล้วยลายนั่น
โอ้โหละมือ
ไอ้เนาะ
อากาศดี
โอ้ย
โอ้ย น่าตุ้งอีหลอย
โยนลงน้ำเก็บมาเล่นบ่นี่
คือคนที่งมหอยเขามีแล้ว
ผู้ใด ข่อยเป็นบ่
บ่ต้องงม แต่ว่าบัวนี่เฮาไปงม
ค่อยๆ ครึ่งๆ อ่ะ ครึ่งๆ อ่ะ
อ๋อ ให้แม่ทูนหัวของน้องบัวงามป้อนผลไม้ให้ โอเค ป้อนอยู่จ้า แม่ทูนหัวจัดอยู่จ้า
เหตุการณ์สดๆ นะครับ